หนึ่งสวัสดีครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานถึงกี่เดือนเลยนะ
วันนี้ผู้ชม
วันนี้ก็ได้กลับมาอีกรอบหนึ่งวันนี้มาเล่นบักว่าที่ผมสร้างขึ้น
เป็นเดือนเหรอ
ที่ ตั้งชื่อ
ออบบี้โคตร
ดอกไม้ <laughs> นี่คือปักว่าดอกไม้โอเคมาเริ่มกันเลย
โดยคนเล่นจะเป็นน้องน้ำหล่อนะครับ
<laughs> คนหล่อ
เข้าดีกว่า ติดตามช่องผมด้วยช่องน้องน้ำสดใส
ใช่ เดี๋ยวตอนจบผมจะให้ดูช่องนะ โอเคเริ่มกันเลยอะจึกจึกปะ ไม่ใช่ละ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวผมเปิด UI ให้ ปึ๊บปึ๊บ
เพื่อคอนเทนต์ เอาท่านผู้ชมหาย
เนี่ย
เพื่อคอนเทนต์ถ้าคุณลองคิดว่าลงไปแล้วไม่ตาย ตายนะท่านผู้ชมตายทุกอัน คอนเทนต์ไงชีวิตติดคอนเทนต์
อันนี้เรียกว่าโดนแดดเผาตายมั้งอ๋อโดนแดดเผาตาย ใช่โดนแดดเผาตาย
มันคือคอนเทนต์มันคือคอนเทนต์
โดนสีแดงโดนสีแดงนี่คือแบบอิฐโคตรร้อนอะเหมือนลาวาเลย
คนอยาก
ตึ๊ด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  เตรียมของมายังเนี่ย
เตรียมมาแล้วบอลไฟ
ว้าเกมกระตุก
น้ำบอลไฟแล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอตั้งค่าก่อน
เขา
เหมือน UI ใหญ่เกินไป
กดทีมโกเร็วกว่า ระวังโกเร็วยัง
เดี๋ยวคนแบบ
โอเคผ่าน
ไม่ถนัดอันใหญ่ก็สามารถซูมได้นะ ให้เอา2 นิ้วซูมหน้าจอวิดีโอ
พี่ครับพี่ครับลืมอะไรบอกครับพี่
ก็ได้ แต่ ALG นะทุกคน ALG มันมีบ้างมั่งนะสลามอะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จูข้ามขั้นตอนเพราะว่าขี้เกียจเดิน กดเซฟหน่อย
จื้อ บอก
เดี๋ยวแป๊บหน่อยนะ จำได้ว่าผมวางของ ไอ้นี่ไปไหนเนี่ย
สำรวจเซเบอร์
โอ้ ถึงไหนแล้ว มั้งเนี่ย
อยู่เลย ว้าว ชีวิตติดคอนเทนต์บีมชีวิตติดคอนเทนต์
ฮะ
ชีวิตติดคอนเทนต์ โอ้ยรอดแบบ แล้วคุณพ่อวิ่งไล่
อุ้ย
ไอ้
ฝนตก
เดี๋ยวตาย
อันนี้ก็คือเหยียบตายแล้วนะ พิสูจน์ให้ดูหน่อย
ชีวิตติดคอนเทนต์
เดี๋ยว ตกไม่ดี เราเล่นไม่ดีหรอก อีแกแอบโกง
เริ่มมีแล้วนะ
ดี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 
ไม่ต้อง มีคนไม่ต้อง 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 คนไม่ต้องอีกแล้วเนี่ยไม่ต้องไม่ต้อง ไอ้ผมตายเอาปีมัน ไม่
เดี๋ยวเพื่อคอนเทนต์ห้ามแอบมอง
ตาย
เนี่ยคอนเทนต์ห้ามแอบมองลองห้ามแอบมองสักวันหนึ่ง ดีไหม คอนเทนต์ห้ามแอบมองห้ามแอบมอง
เออ มีคอนเทนต์ เฮ้ย
รีบวางโกเลม
จะข้ามไป ข้ามทำไม เป็นคน
โจ
มันไม่ถึง
ช่วยช่วยช่วย สงสัยอาจจะเกิดข้อผิดพลาด ฮะ
คนเพื่อนกูตายอ่ะ
เดี๋ยวโกเลม
ช่วย ช่วยช่วย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห แล้วห้ามวางโกเลมไว้ข้างล่างนะไม่งั้นโกเลมจะเป็นลมแดดตายนะ เดี๋ยวน้ำไม่พอแล้วน้ำมันอยู่ในนั้นแล้ว
เอากูดักน้ำ เอาน้ำคืนมา
อันนี้นี่อ่ะช่วยช่วยช่วย อ่ะช่วยช่วยเราต้องมี
เฮ้ยตักน้ำคืน ได้น้ำคืนแล้วได้น้ำคืนแล้ว
<laughs> อันนี้นี่นี่
ออก
อ่ะนะ
ไม่มีน้ำเลยมีแต่ถังธรรมดา
<laughs>
โอ้
หายไปปะเนี่ย
จริงๆขายไป โยนเลยผมว่า แข่งเพื่อนกูละ
ไอ้บล็อกสีแดงๆนี้อย่าโยน item นะ หายตัวไปเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรจะได้เล่นนะ เอาน้ำกูคืนมา
เอาจริงนะ
มึงก็ยังกูไงมึงยังโง่ทำไม กูเอ็ม
นี่คือทำคอนเทนต์แบบลืมบล็อกไปแล้วอะ
กูเอ็มมากินไม่ได้
โยนบล็อกให้แล้ว อ่ะแล้วโกเลมหายไปไหน
กูเอ็มมา กูเอ็ม
จ้า ฉันคือโกเลม
เย้เย้ เว้ย พ่อจะมาอย่าง
พ่อยังไม่มาเลยเดี๋ยว <laughs> reload ก่อน skip นี่พ่อ
อ๋อหนอ
skip นี่พ่อ skip นี่ เอาพ่อตก พ่อตก
พ่อไม่ตก พ่อมาเลยพ่อมาเร็ว
ตึงตึงตึง
ดิบดิบดิบ ไม่ได้เรียนต่อไม่ได้ต่อเวรว่ะ
พ่อตกอีกแล้วพ่อเกินใหม่พ่อเกินใหม่
ยิงแหละ
พ่อเกินใหม่พ่อเกินใหม่
บอกแน่
เอ้า
บอกแน่
ตึงตึงตึง
โอ้พ่อ
เฮ้ยเหรอเน็ต ไปแล้วเด็กกูไปแล้วเด็กกู ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สี่ เฮ้ยเน็ตอยู่วะเนี่ย
พ่อ มันกลับเหรอเนี่ย เน็ตมันก็กลับนะ โคตรกากเลยแต่กาก
ไอ้น้ำชนะอย่าง
ใกล้ละ หลอกกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
แต่ไอ้น้ำยังอยู่กลางนั่งที่ว้า เอาใหม่เมื่อกี้เน็ตค้างมาตรง นี้ เมื่อกี้เน็ตค้างคนดูไม่ดูคนดูไม่ทันแล้วเนี่ยเร็วเร็ว
อืม
เร็ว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  เดี๋ยวพ่อรอแล้วเนี่ยรอแล้ววิ่งลูกไม่ไปโรงเรียน
สองแม่งสองแล้ว
ตึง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  หมูเด้ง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 
โอ้ยมาเร็ว
หมูเด้ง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 
โอ้ยในที่สุดกู
หมูเด้งพอกดพอกดดิดิ
เอาน้ำกูขึ้นมา นี่ฟองงู เอ๊ะไก่วงงงกลาง
ยังไม่ตายไม่ตายพอมาแล้วจ้า
คุยมาแล้วโอ้ย
พ่อวิ่งเร็วมากพ่อวิ่งเร็วมากพ่อ speed พ่อผี speed
โอ้ โห
โดนด้วยวะตีจนโดนอ่ะ
พอ พอมันบินได้จริง
พ่อไม่ได้บินเนี่ยพ่อไม่ได้บินเนี่ย
พอมันเหาะ พอ
ดีเด้ดีเด้อะดีเด้ดีอะดีเด้ดีเด้ดีเด้ อืมอืม
ตายเว้ย
ไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ต้องด่าเป็นอะไรแน่เลยอ่ะ แล้วมันด่าอะไรจริงด้วย
ไอ้ดาวตายด้วยกู
ตายเลยอ่ะ มันไม่รู้อยู่ไหน
แต่กูรู้ว่ามึงถึงเส้นชัยละ
ว้า
มารีวิวเมืองกันเลยน้ำ
เอาของขโมยของ คุณพ่อโอ้ยเนาะ พ่อมันอยู่ โอ้ยมาแล้วมัน นั่ง
เร็วกว่าบินอีก
อะไรวะ
มึงไปไหนวะ กูดูว่า ตามไม่ทันเลย
ว้า
มีพ่อบินมั่งพ่อบินมั่ง พ่อบินมั่ง
บิน บิน เบลอ มันเนยลองเล็ดจะมาเห็นว่าเลย เอ้ยจริงก็เป็นเทอร์โบ เจอกู
เหมือนนกบินเลย
บิน อ้อค้างอีพึ่งค้าง
เดี๋ยวเจอกูแป๊บหนึ่งไอ้น้ำ เดี๋ยว auto click มาตรึ้งเลยอะหายไปทั้งหมดเลย
ครับ
เอาหมุนเด้งเอาพ่อ
ได้เลย
และไอ้ดาวก็ไม่รู้ทางกลับมา
ตายแน่ ตายงูเลยวะ กูกลับบ้านละ ตายเว้ยกูไม่ตายเว้ย
จริงเหรอ
ตายเว้ยน้อง
แล้วเราก็จะกระโดดไปแล้วนะ
นั่นน่ะไม่ได้หรอก ไอ้มึง
เล่นแบบต่อสู้กันเลย ไอ้นะไปเล่นเซิร์ฟเตียงกัน
ฮะ
ไปเล่นเซิร์ฟเตียงกัน
เป็นไหมอ่ะ
เซิร์ฟไอเนี่ย แบบเตียงไอเตียงสีแดงๆอ่ะถ้าพื้นหลังสีเขียวอ่ะ
เดอะไฮอะเหรอ
อ่าฮะมาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว
มัน
เร็ว
เข้า
เข้าพร้อมกันนะเดี๋ยว
เข้าไปแล้ว
จะหาด้วยกันเจอไหมเนี่ยอ๋อเรา save อันนี้ชื่อไว้ปะ
ใช่เซฟไว้
ขอลาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปเล่น map อันนี้ก่อนละ bye หาแม่ไม่ขอบคุณด้วยนะ
อะไรวะ
<laughs> ขอบคุณวิดีโอที่จบด้วยนะ
บ๊ายบายท่านผู้ชมก็มั่ว
ว้าวว้าวไปหนึ่ง